รู้ไหมครับว่าที่เที่ยวเชียงคานที่ใหม่ อยู่ใกล้ๆสกายวอล์กเนี่ยมันคือที่ไหน ไปเดี๋ยวผมจะพาไป ไปกันเลย นี่คือบ้านอาจารย์เชียงคาน นี่คือที่เที่ยวใหม่ นี่ พระอาทิตย์ตกตรงนี้ เดี๋ยวรอดูเลยสถานที่เที่ยวใหม่เชียงคานนะครับ นี่คือที่เที่ยวใหม่นะครับ คือลานแบบ นี่บ้านผมเอง อยู่บ้านอาจารย์เชียงคาน นี่ วิว จากนู้นมา คือที่เที่ยวคือสวยมากสวยมากเลย มาเดินมาเยอะ เนี่ยนี่จะเป็นแรงมากใหม่ของเชียงคานนะครับ ใครอยากอะไรยังไงก็ กดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูได้นะครับ คืออันนี้คือที่ใหม่ยังไม่ได้มี story ลงนะครับ อันนี้คือให้ดูไว้ก่อนอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับไปละ ไป let's go.